วัสดีครับผม วันนี้ก็มี Volvo XC60 เป็นดีเซลเครื่อง 2,000 เทอร์โบ ก็คันนี้มารื้อทำทั้งชุดเลย ก็เป็นจะมี cat กับ DPF
Okay.
นี่คันที่ 2 แล้วลูกค้าคันแรกเอา F10 มาทำ BM คันนั้นก็ทำท่อมาแล้วทั้งเส้น แต่ว่ามีปัญหาคือวิ่งไม่ดี ก็มาแก้ไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอยู่นครราชสีมาเลยคันนี้ ก็นี่เอาคันที่ 2 มาทำ BM ไปติดใจคันที่ 2 เลย คันนี้มาดูคันนี้กัน คันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว มาดูงานเก่าเขาก่อน ของเก่าเขาก็จะเป็นมี cat กับ DPF ในลูกเดียวกัน พวก cat กับ DPF เนี่ย ถ้าเป็นพวกรถหรูพวกรถนำเข้าเนี่ย เริ่มต้นที่ปี 2010 จะมี DPF ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าปีก่อนก่อนหน้านี้จะมีแต่ cat อย่างเดียว มี cat อย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนคอหน้าใหม่ย้าย cat ลงล่าง ไม่ต้อง remap ก็ได้ แล้วก็แก้ไขข้างล่างก็จะถูกกว่านะครับผม อันเนี้ยก็คือต้องมีฝรั่งมา remap ปิดระบบด้วย ก็มาดูงานกันเนี่ย อันนี้เป็น cat กับ DPF อยู่ในลูกเดียวกันแล้วมีข้ออ่อน แล้วก็เป็นแป๊บแป๊บนี่ก็ประมาณ2นิ้ว 2 นิ้ว 2 หรือ 2 นิ้ว 3 เนี่ย แล้วก็พักท้าย พักท้ายก็ออกสองข้าง เป็นวายออกสองข้างนะครับ ก็มาดูงานกันเป็นงานของเรา ของเราก็จะใส่คอหน้าไปแล้ว ถ้าลูกค้าที่มาทำคอหน้าอย่างเดียว คือไม่ใส่ cat ไม่เปลี่ยนอะไรมาเลย ชุดคอหน้าก็อยู่ประมาณ 8,000 บาท แต่คันนี้คือจะใส่ cat ด้วย cat ก็อยู่ข้างหน้า ใส่ cat ใส่ท่อใบพัดเดินใหม่ แล้วก็ทำพักท้าย2ใบเพื่อเอากำลัง พัก2ใบเนี่ยก็จะทำให้เกียร์เปลี่ยนไวนะครับ ต่างจากพักเดิมยังไงก็คือ พัก2ใบนี้ออกแบบมาคือทำให้มีกำลังเพิ่มขึ้นทำให้เกียร์เปลี่ยนไวนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งก็จะมาไวขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวฝรั่งก็มา remap ด้วย มาเร่งฟังเสียงกันก่อน ปองเบิ้ลหน่อย ก็เสียงก็จะไม่ดังเข้ารถนะครับ แต่งานที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะทำเงียบวิ่งนะครับ รถผู้ใหญ่ใช้งานจริง ไม่ได้ทำแบบรถมีแต่เสียงล้อไม่หมุนนะครับ คนละอย่างกันนะครับ พวกที่ทำไปแล้วมีเสียงล้อไม่หมุนเนี่ยมาแก้ได้นะครับผมท่อไอเสียชุดนี้ก็อยู่ที่ 30,000 บาท ก็จะมีแคท มีท่อใบพัด มีพักปลาย2ลูก เดินวาย2ข้างนะครับ ค่าจูนก็อีก 20,000 ก็รวมแล้ว 50,000 บาท แต่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนปลายนี่ใช้ปลายเดิม ต้องการเปลี่ยนปลายก็ต้องเสียค่าปลายเพิ่มอีกต่างหาก โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม